ขอให้ทุกท่านเดินตามแนวลูกศรที่ปรากฏบนพื้นเพื่อป้องกันการเบียดเบียนกันและ
จ้ะ
บรรยากาศอ้อมๆอ๋อ เลาะต่อท่านผู้ชม
เรามาถึงวิหารคดแล้ว
เลาะ เลาะชั้นใน
ที่ที่เรานั่งกันตรงนี้
นี่
จะเจอแต่เพื่อนจากจังหวัดและภาคเดียวกันนะจ๊ะ
จอใหญ่ก็มีด้วยนี่นะ
ทางซ้ายเป็นภาคเหนือ
จอใหญ่ก็มี
อยู่ที่เป็นอีสาน ส่วนของเราภาคตะวันออก
เด้อ
พวกภาคเหนือกับอีสานเขาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
บรรยากาศ โอ้
ไม่ต้องย้ายที่นั่ง ประจำจุดเดียว
นี่ บรรยากาศนี่
ป้าคะ แล้วพิธีถวายไทยธรรมต้องทำยังไงบ้าง
โอ้อันนี้ก็นี่แนวพ่นน้ำแต่ว่านี่
ดีเลยลูก ป้าจะบอกขั้นตอนให้ฟังนะจ๊ะ
นี่พ่นน้ำบ่นี่
พิธีนี้สำคัญมาก
นี่
เพราะเป็นการถวายไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์จากสี่หมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ
บรรยากาศ โอ้
เป็นครั้งแรกในโลกที่พวกเราจะได้ทำบุญใหญ่ขนาดนี้พร้อมกัน
นี่ นี่ก็พระอาจารย์จอย
เดี๋ยวพอถึงเวลา
พระเจ้าพระอาจารย์อิน
พวกเราจะเดินเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ บรรยากาศ
พระท่านถึงจะมานั่งที่เก้าอี้ด้านหน้าเรา จากนั้นพิธีก็จะเริ่มขึ้น
นี่
ตั้งใจกันให้ดีนะ
บรรยากาศนี่
ใจใส
นี่
ใจบริสุทธิ์
บรรยากาศ
พิธีถวายสังฆทานแบบนี้เป็นบุญใหญ่มากๆ หนูจะตั้งใจให้เต็มที่เลยค่ะป้า
รอบสันใน
เสร็จพิธีแล้วเดี๋ยวเราจะไปรอพระอาจารย์ที่จุดนัดหมายก่อน
เขาเอิ้นว่าหยังนี่นะ นี่เนาะแนวหดน้ำเด้นี่ แนวพ่นน้ำ
พอทุกคนมากันครบแล้ว
นางอลาดินนี่เด้
เราจะเดินไปที่จุดจอดรถด้วยกันนะ
เออ ตะเกียงวิเศษ
ตะเกียง
เออตะเกียงแม่นแหละตะเกียงวิเศษ ตะเกียงวิเศษ
เจ้าวัดหายไปไหนเนี่ย
ตะเกียง
เออหลานฉันหายไปค่ะ
แม่นบ่ ไหบ่ อ๋อ โอ้ โอ้
ผ่านทางนี้มาหรือยังนะ
เออนึก ให้กวดน้ำ
กวดน้ำกวดน้
เออ
แย่แล้ว
กวดน้ำ
ฉันหลงจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้
ดี
กวดน้ำ
จักโมงอาจารย์เขา
สามโมง
สามโมง
โอ้
ฮ้อนแล้ว
บ่ต้องเข้ามาแดดเนาะ
อืม นี่พระอินทร์ นี่ การ์ตูน การ์ตูน
เรานึกว่าฝันไปซะอีก
อันนี้กันเจดีย์อันนี้กับโปรเจคเตอร์
ที่นี่มีป้ายบอกอยู่นะ ลองสังเกตดูดีๆได้มองหาตัวเลขดูสิ
โปรเจคเตอร์ นี่
เขาเรียกว่า
บรรยากาศ
วิหารคดที่หนึ่งถึงวิหารคดที่สามสิบสอง
นี่ โอ้
ส่วนป้ายที่เขียนว่า
ย่างนี่โอ้
หนึ่งสองสาม
ได้หอบหนึ่ง
นั่นเป็นป้ายบอกเส้นทางเดินออก
ต่อ ไปต่อ นี่บรรยากาศ อันนี้ครับกรวดน้ำเนาะวงเวียนรอบสองคือวงวงเวียนกรวดน้ำ นี่วงเวียนหยดหยาดน้ำ โถหยาดน้ำ แล้วก็ดอกไม้ประดับพร้อมนี่ อ๋อ งามมันก็ดอกไม้ประดับ ห้อยเลย รอบสอง อืม รอบหนึ่งรอบสอง อันนี้เข้ารอบในรอบสอง โอ้ นี่นี่ เห็นบ่ โอ้ก็เฮ็ดแบบนี้ได้รอบหนึ่งรอบนอกจันทอ รอบสองนี่รอบใน รอบสามรอบพุ่น รอบในครับอีก เขาให้เวียนเทียนนะให้ย่างสามรอบ
บ่ลมในเขาบ่เข้าแล้ว
เขาอันนี้มันรอบตัวลุมนี่
เนาะเบิ่งเขาย่างนี่บ่มีผู้ใดย่างเข้าห้องในเลยนี่ มันสิฮอกเนาะนี่
เขาให้ย่างสามรอบเลยรอบนอกแล้วรอบสองนี่รอบในนี้ รอบสามอ่ะ
ยอมเด้อ
จ่อเขา <laughs> เออ โอ้โห บรรยากาศ ย่างเลาะอย่างเดียว เลาะเบิ่งบรรยากาศ อากาศรอบๆ เฉพาะผู้ได้รับอนุญาตเนาะ ขอโทษเด้อ ขอโทษขออภัย นี่ บรรยากาศหอม ดอกไม้